พ่อ มา นึกตอน อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักพ่อ ตั้งแต่ที่พ่อไม่อยู่ เอลล่า ก็ต้องใช้ชีวิตที่โดนคนกลั่นแกล้ง ดูสิ บ้านก็สกปรกหมดเลยอ่ะ มีแต่คนถูไม่มีคนกวาดสักคนหนึ่ง นี่ถ้าแม่เลี้ยงมานะ พี่ๆมานะ เอลล่าก็ต้องมีชีวิต ที่น่าสงสารเหมือนเดิม ขอกวาดด้วยฝั่ง
แม่คุณน้องสวยไหมคะพี่อนาตาเซีย
สวยมากค่ะ
โอ้ย
วันนี้หมดเยอะเลยนะ
พี่คะเล็บสวยไหมคะ
มาลูกนั่ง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 
สวยพร้อมค่ะสวยคะ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยวันนี้นะคะคุณแม่คะนั่งก่อนนะคะ
เหนื่อยค่ะ คุณแม่จะนั่งตรงไหนอะคะ
หิวน้ำจังเลยโอ้ยร้อนก็ร้อนอะไรเนี่ย โอ้ย เนี่ยฉันไปช้อปปิ้งมา
กว่า
เก็บด้วย
กว่าจะเสนอหน้ามาเนี่ย
ตั้งนมตั้งนาน
ลูกจ๊ะ
อ้าว
เอาน้ำมาสกินด้วยนะ
ของฉันละเธอ
นี่ แม่ว่านะ
มันไม่ได้เรื่องเลยนะคะพี่อนาตาเซีย
นางเอลล่าเนี่ย แม่ว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่าไหม
เอาไปเช็ดให้ฉันด้วย
ดูสิดูสิดูสิดูมันดูมันดูมัน
แม่ว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่าไหม
ดัดจริต เปลี่ยนเป็นอะไรล่ะคะแค่นี้ก็
เพราะว่า นางเอลล่าเนี่ยต้องมาเป็นคนรับใช้
แล้วชื่ออะไรจะเหมาะกับมันล่ะคะคุณแม่
เดี๋ยวให้แม่คิดดูก่อนนะ
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
เธอเอาน้ำอะไรไหมฉันกิน
นางซิน
น้ำส้มคั้นค่ะ
ดีไหม
ใจ
แล้วของคุณแม่ล่ะ
ของฉันไม่ใส่น้ำแข็งนะ
ไม่ได้เรื่องเลยนางเอลล่าเนี่ยสงสัยต้องเปลี่ยนชื่อจริงๆแล้วมั้งคะ
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
จะเป็นชื่ออะไรดี
ดิซาร่าคิดว่า ชื่ออะไรดีคะพี่อะไรจะเสียคะ
ถามท่านแม่เหอะ
คุณแม่คะเอาชื่อที่มันแบบ low tech low tech เอาดูหน้าตามันก่อนค่ะปลาปลาค่ะ
อ่ะ นางซิน ชื่อซินแล้วกัน
เก็บไว้ฉันด้วย
แล้วเก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อยนะเพราะว่าคืนนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปงานเลี้ยงกัน
ใช่ค่ะพี่อนาตาเซีย
ลืมหรือยัง
ใช่ค่ะน้องดีเซลล่าถ้างั้น
อนาตาเซียกับดิเซล่า
งานเลี้ยงอะไรกันล่ะคะ
เธอจะ
มันเรื่อง
มันไม่เกี่ยวกับเธอ
มารู้อะไรเนี่ย
มันเรื่องอะไรของเธอ
ก็เอลล่าอยากจะไปบ้างอะ
ชื่อเธอชื่อนางซิน ไม่ใช่เอลล่า
ก็ดีเหมือนกันนะคะ
นี่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ไปลูกๆไปเตรียมชุด
เดี๋ยวก่อน
อะไรอีกล่ะ
ให้เอลล่าเออให้ให้ซินไปด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอก
เกะกะ
งานงานสังคมไฮโซ
รถเต็มใช่ไหมคะคุณแม่
ถ้าเธอมีชุด
นั่งราคาไปละกัน
ฉันก็จะให้ไป
อย่าว่าแต่นั่งหลังคาเลยค่ะ
เอลล่ามีชุดค่ะ เอลล่ามีชุดสวยชุดของคุณแม่เอลล่า
ชุดสวยอะไรของเธอ จะมีอะไรสวยกว่าพวกฉันอีก
เธอไปเอามาจากไหน ฉันนี่
มันจะมีชุดไหนสวยกว่าพวกฉัน
มันไม่มีหรอกลูกมันไม่มี
คุณแม่คะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าซินมีคุณแม่ให้ซินไปนะคะ
อย่ายอมนะคะคุณแม่คุณ
พี่อนาตาเซีย
นะ
จะ
แม่อย่า
คะ
มัน
ยอมนะคะคุณแม่
ยอม
มีอยู่เฉยๆมันไม่มีหรอก
นะคะ
มันไม่มีนะ
ให้เอลล่าได้ไปบ้าง
ถ้ามี
เสนอหน้าจริง
ฉันจะให้ไป ไปหามาให้เวลาสองวิ
แป๊บนึงค่ะ
ไม่มีปัญญาหรอกค่ะพี่อนาตาเซียค่ะคุณแม่อย่าไปใจดีให้มันไปนะคะหน้ากับปลวก
ล่า ดูคุณแม่สิ
ตัวก็เหม็นด้วย
เดี๋ยว แกพูดเนี่ยแกหันไปไกลๆหน่อยได้ไหมคือหันไปทางโน้น
ขนาดนั้นแหละคุณแม่
เฮ้ยจะได้ใส่แล้ว
มาแล้วค่ะพี่อนาตาเซียค่ะมันเอาชุดอะไรมาก็ไม่รู้ค่ะ
ชุดกระจอก
มันไม่สวยหรอก
มากเลย
คุณนะคะ
รู้ไหมว่า
ไปขโมยของเรามาหรือเปล่าคะ
แม่เจอกันครั้งแรกอ่ะก็ใส่ชุดนี้ เฮ้ยใส่ได้ไหม
ดูสิมันดีอกดีใจอุ้ยและตู
สองวินาท
เวลาอยู่คนเดียวนะเอลีล่าเรียกตัวเองว่าเอลล่าได้แต่พออยู่ต่อหน้าคนใจร้ายต้องเรียกตัวเองว่านางซิน
สองวิสองวินาทีนานไปหรือเปล่านางเซน นางเซน
และแต่และแต่และจริงๆเลย
นางเซน เยอะแล้ว
มาแล้วค่ะ
อย่าให้มันไปนะคะคุณแม่ ไม่ต้องให้ไปนะคะ
สวยไหมคะ
เธอไปเอาชุดนี้มาจากไหน
ให้ซินไปด้วยนะคะ
เธอยืนขึ้นสิ
แม่ค่ะ
เธอว่าเป็นชุดของใครนะ
พี่น่าจะเสียค่ะ ชุด
ว่าเป็นชุดของใครนะ
มาจากไหน
เป็นชุดของคุณแม่ คุณแม่ให้มา
ชุดนี้น่ะเหรอ ไหนอะ
พี่ค่ะไม่ยอมค่ะ
ไหนชุดเธอ
เนี่ยมันชุด
มันขาดแล้วล่ะค่ะน้องดีเซลล่า
ไหนชุดเธอ
ไม่ยอมนะคะค่ะนะคะ ฉันไม่ยอมนะคะพี่อนาตาเซีย
เรียบร้อยลูกเรียบร้อยแค่นี้ก็ไม่มีชุดไปแล้วไป
ดีเซลล่าคะชุดมันขาดแล้วค่ะน้อง พอแล้วค่ะ
ป่าเร็วลูกลูกลูกดีเซลล่า ดีเซลหรือเบนซินดี
ปาค่ะ
มา
พี่อนาตาเซียค่ะเราไปแต่งตัวเตรียมตัวกันดีกว่าค่ะ
ไปแล้ว
ไปฉีดน้ำหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกยังไม่มีชุดเดี๋ยวชุดจะ
สุดท้ายเธอก็ไม่ได้ไปงานคืนนี้นะฉันจะไปเตรียม
ยังไม่จบ
ฉันไปเตรียมตัวแล้วล่ะ
อ่า
ดีเซลมา
ชุดนี้ แม่ให้มา เป็นสิ่งเดียวที่เอลล่าจะเห็นเป็นคนสุดท้าย ใครก็ได้ช่วยที
แม่นางฟ้าทูนหัววันนี้ข้าเหงาวันนี้ข้าเหงาเหลือเกิน
ว่าไงแม่นางฟ้าทูนหาง
แม่นางฟ้าทูนหัวมีอะไรให้ข้าสนุกสนุกเล่นไหมอ่ะข้าเหงาเหงา จะมีอะไรให้ข้าเล่นไหมอ่ะ เซ็งจังเลย ทางนู้นมีอะไรให้ข้าเล่นไหมอ่ะ แม่นางฟ้าทูนหัวทางนี้ก็ไม่มีทางนู้นก็ไม่มี แม่นางฟ้าทูนหัวแม่นางฟ้าทูนหัว เอ๊ะสาวน้อยคนนี้ใครเอ่ย เขาเลยดูน่าสงสารเนาะ เจ้าเป็นอะไร มีอะไรให้ข้าช่วยไหมข้าช่วยได้นะ
ข้าคือนางฟ้าทูนหัว
ส่วนข้านางฟ้าทูนหาง
ท่านเป็นนางฟ้าทูนหัวจริงๆเหรอ
ข้าจะหลอกเจ้าทำไม
ใช่ เจ้าเป็นอะไรไหนเจ้าเล่าให้พวกข้าฟังสิ
ข้าอยากจะไปงานเต้นรำ แต่ดูชุดข้าสิ มันพังหมดแล้ว
แค่เรื่องชุดเนี่ยเหรอ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยเองนะ อ่ะลูกนางฟ้าทูนหาง
โอ้ยแค่นี้จีบจีบ ทีหลังมีอะไรให้เรียกข้าเลยนะข้าเหงาเหงา ได้แค่นี้เอง
ท่านสองคนช่วยข้าได้ใช่ไหม
ช่วยได้สิ จิบจิบเรื่องแค่นี้
โอ้มันละกะเกยมันละกะเกยมันละกะเกยเพียงโอ้มันละกะเกยมันละกะเกยมันละกะเกยเพียงโอ้ เพียง รอข้าแป๊บ เดี๋ยวข้าจะแปลงโฉมให้เจ้าเอง ข้าเป็นสไตล์เด็กนะเจ้ารู้ไหม ก่อนอื่นถอดชุดนี้ไม่ผ่าน ถอดถอด ถอดถอดถอดแล้วก็ถอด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 แล้วก็ถอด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 แล้วก็ถอดถอด เดี๋ยวนะ แม่นะคะดูหัว โอเคไหม
ยังลูก
ยังนะโอเค สวยจังเลย
เธอจะต้องงามที่สุดในงาน เชื่อข้าเพราะข้าเป็นคนสวย
เอลล่าไม่เคย แม่ แม่พูดอย่างนั้นน่ะสไตลิสต์อย่างหนูนี่ไปไม่เป็นแล้วนะคะแม่
เอลล่าเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวเอลล่าย่อให้นะ โอ้ยขอบคุณค่ะ น่ารักจริงๆเลยเจ้าเนี่ย ได้หรือยังเลย กรุณารอสามวันนะคะ
ไม่จริงนะ
สักครู่ เออ เออไม่ อ่ะ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ ข้าบอกให้อยู่เฉยๆ อ่า ทำปากจุดๆทำปากจุดๆอ๋อ นั่นแหละอ๋อ อ๋อ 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 อ่ะอ่ะไม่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  โอเค
ยังขาดอะไรอีกลูก
เดี๋ยวนะ ยังขาดรองเท้าแก้ว เจ้าลองใส่สิ โอเค เขาว่าเจ้ารีบไปได้แล้ว เร็วๆเลยเจ้าต้องรีบไป
อะไรจะไปยังไง
ใช่ข้าจะไปยังไงอะ
เรื่องเล็ก
จัดเลยค่ะแม่นางฟ้าขึ้นหัว
นี่ค่ะ โอ้
โอ้มันลุกกึยมันลุกกึยมันลุกกึยโอ้มันลุกกึยมันลุกกึยมันลุกกึยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้ารีบขึ้นไปเลย จิ้งจก เจ้าพิธา เจ้าต้องพาเจ้าหญิงคนสวยนี่ไปส่งที่นางให้ทันนะและที่สำคัญนะ เจ้าต้องกลับมาก่อนเที่ยงคืนมิฉะนั้นทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม โอเคปะ
โอเค
โอเค
ไปกัน
เที่ยวสนุกนะเที่ยวเผื่อข้าด้วยเที่ยวเผื่อข้าด้วย เที่ยวสนุกนะ เที่ยวสนุกนะ นะเที่ยวเผื่อข้าด้วย ขอบคุณมากนะนางฟ้าทูนหัว แล้วเจอกันนะแล้วเจอกัน ขอบคุณมาก ในที่สุดฝันข้าก็เป็นจริง สบายใจจังวันนี้มีอะไรให้ทำแล้วไปแล้ว
จะถึงหรือยัง การเต้นรำจะเป็นยังไงบ้างนะ
ท่านพ่อ ณ บัดนี้ จะเป็นการ เต้นรำเพื่อเลือกคู่ของเจ้าชาย หากหญิงใด ในราชอาณาจักรเป็นที่ต้องตาและได้เต้นรำกับเจ้าชาย จะได้อภิเษกสมรสและแต่งตั้งเป็นเจ้าหญิง
มาเรียของเจ้าชายของเจ้าชายแล้วดีใจที่สุดเลย ดีใจที่สุดเลย วันนี้นะเราจะได้
เซล่า
ดีใจจังค่ะ
งดงามมากเจ้าชายพ่อ
เราเป็นแขกผู้มีเกียรติเรามานั่ง
ผู้ชายเยอะแยะอุ้ยใจเย็นค่ะคุณแม่ค่ะ
เต้นรำกับเจ้าชาย
อย่างเงี้ย ได้ไหม
จะถึงหรือยังเนี่ย
สวยมากเลยค่ะ ดอกมาค่ะ
ลูกเชิดเชิดเลิศเลิศ
ผู้ชายเยอะแยะเลยค่ะ
แม่ให้จ้อง
แซ่บเวอร์
แม่ให้จ้องที่เจ้าชาย
ค่ะลูกหิว
อย่าร่านผู้ชายมาก
ลูกหิวค่ะ
คะ ลูกน้อยสายตาสั้นสั้น ไม่รู้
ดีเซล่า
มองไม่เห็น
คุณพี่อิ่มแล้วล่ะคุณพี่อิ่มอาหารตามากเลย
แพริเซล่า